กินข้าวค่ะทุกคน มื้อนี้ มีน้ำตกค่ะทุกคนค่ะ บ่เน้นข้าวค่ะทุกคน มีส้มผักค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะมา กินนำเลดี้ค่ะแซ่บๆค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนคะมื้อนี้เลดี้พามากิน เอ่อน้ำตกค่ะทุกคนค่ะ น้ำตก แล้วก็มีส้มผักค่ะทุกคนค่ะ มีส้มผักมีลูกโดดพร้อมค่ะทุกคนอันก็มีลูกโดดจะโดดไปไหนเนาะ ค่ะ แล้วก็มีผักกับผักแกล้มค่ะก็สิมีอ่าผักสลัดค่ะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ ต้นหอมแล้วก็ อ่าผักชีนะคะ ทุกคนคะ แล้วก็มีแตงค่ะ มีต้มบวบด้วยค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มีถั่วอุ้ยหลายอย่างแรงค่ะ มีมะเขือค่ะ ทุกคนคะ มะเขือมะแตงมะบวบ <laughs> ค่ะบ่เว้าหลายเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมากินกันค่ะ ทุกคนค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ เด้อมาค่ะมา บ่เน้นข้าวเด้อค่ะวันนี้ <laughs> เลดี้ เน้นกับอย่างเดียว <laughs> ขออนุญาตใช้มือเลยค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เป็นต้มบวบค่ะทุกคน หวานหวาน อ่อนๆ ไม่สมผัก หรือเฮ็ดเอง ก็เลย มันกินอยู่ในห้องค่ะทุกคนค่ะ ข้างนอกมันร้อนโพดมา หวานหวาน บวบเหลี่ยมนะ เอามาส้ม ทุกคน เนื้อติดมัน ก็ดีกะ เอามา เฮ็ดน้ำตก สิติดมันยังไง เข้ากัน มื้อนี้ก็มื้อลอยกระทงเนาะ ไผมีคู่ก็ไปลอยกระทงนำคู่แล้ว อือ บ่มีคู่ทุกคน บ่ไปดอก <laughs> ไปผู้เดียวก็ได้ตั่วเพิ่นว่าเนาะ บางคนเพิ่นว่า บ่ไป ปีนี้บ่ไป บ่ลอย <laughs> บ่ลอยญ้อนบ่มีคู่นี่บ่ <laughs> ไปค่ะ แซ่บแซ่บ บ่แม่นบ่ลอยญ้อนบ่มีคู่ดอกค่ะทุกคน เฮ็ดงานแล้วบ่ได้ลอยมื้อนี้ หมากบวบหวานหวาน กิน บ่เบิดซุผักดอกเนาะ หลายผัก แต่ว่าบ่กินเธอก็สิเสียใจก็ต้องกิน ส้มผักก็แซ่บหลายพี่น้อง ส้มผักบัว สะออนบักบวบหวาน แซ่บจริงค่ะทุกคนค่ะ อุ้ย เฮีย ทุกคนค่ะ เฮียเฉย แซ่บอีหลี สอนส้มผัก จั่งซี้บ่ บักเขืออ่อนอ่อนโอ๊ย ถูกใจหลาย ทุกคน อืม มันจะน่าแซ่บๆผักก็แซ่บ ค่ะทุกคนคะ อ่าแซ่บค่ะ ก็ยังอยู่แต่ว่าก็แซ่บ นะคะ ทุกคนคะมาแลงกันลอยกระทงนะคะ ทุกคนคะอ่าผู้ใดมีคู่ก็ขอให้สุขสมหวังในเนื้อคู่นะคะ มีคู่ไปลอยกระทง <laughs> ผู้ใดบ่มีคู่ก็โสดต่อไปเนาะอยู่เป็นหมู่เลดี้ไปละ <laughs> ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ก็ อ่า บ่มีหยังหลายก็ขอฝากช่องนำแหน่ค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ เพื่ออ่ารับชมคลิปใหม่ๆของเลดี้ฝากอ่าติดตามนะคะพันแบบว่าซอยอุดหนุนซอยอ่าเป็นกำลังใจนะคะ ทุกคนคะซอยติดตามนึกว่าสงสารเลดี้กันแล้วกันนะคะ ค่ะมื้อนี้เลดี้ก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ